รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรามาพบกันกับรายการครัวอีซี่
ค่ะ
ผมเชฟจีโอแล้วก็น้องโซดา
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยวันนี้เราทำอะไรกันดีนะ เห็นยินแว่วๆว่าจะทำคุกกี้
คุกกี้อะไรดีคะเชฟ
คุกกี้เนยสดอัลมอนด์เป็นไง
คุกกี้เนยสดอัลมอนด์
อืม
มันจะง่ายไหมคะเชฟวันนี้
มันกลัวว่ามันจะยากไปไหม
ใช่กลัวจะยาก
<laughs> คุกกี้นี่เป็นอะไรที่ง่ายมากนะ
จริงเหรอคะเชฟ
เราเลือกทำคุกกี้เนี่ยเหตุผลเพราะว่ามันง่ายแล้วทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำได้แน่
จริงๆมันง่ายใช่ไหมเชฟ
ๆมันง่าย
คืออย่างโซดาไม่ใช่คนทำขนมอ่ะจะคิดว่ามันยาก
อ่ะคุกกี้นี่เป็นที่ยากใช่ปะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูนะพอเห็นวิธีการทำคุกกี้คราวนี้เราจะเปลี่ยนใจ
โอเค
แล้วก็คุกกี้เนี่ย
รสชาติ
โอ้โหต้องอร่อยแน่นอน
อื
คุกกี้เนี่ยทำเป็นสูตรเหมือนสูตรญี่ปุ่นนะ
ม ค่ะ
เพราะว่ามัน จะร่วนแล้วก็จะกรอบกรุบแล้วก็มีอัลมอนด์อยู่ด้วย
อืม ค่ะ
เหตุผลที่เราเลือกทำคุกกี้เนี่ยเพราะว่าวัตถุดิบของเราน้อย นี่
มีอะไรบ้าง
เรามีแป้ง
แป้ง
เรามีเนย
เนย
เรามีไข่
ไข่
แล้วก็เรามีน้ำตาล
น้ำตาลไอซิ่ง
ที่เหลือก็เป็นส่วนประกอบ
ค่ะ
หลักๆของเราก็มีเพียงเท่านี้
มีเท่านี้เอง
มีเท่านี้
ว้าว
การทำขนมนะครับในรายการนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องมีไข่มีเนยแล้วก็มีแป้งเค้กหรือเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดานั่นเอง
มีแป้ง ค่ะ
ซึ่ง
หาซื้อได้ทั่วไป
หาซื้อได้ทั่วไปแล้วก็ทำไมต้องทำคุกกี้รู้ปะ
ค่ะ
เพราะคุกกี้เนี่ยสามารถเก็บได้นาน
อ๋อ
และสามารถมอบเป็นของขวัญให้ใครก็ได้
ใช่ วันพิเศษ วันปีใหม่อะไรอย่างงี้ก็ได้
วันพิเศษใช่ แล้วก็คุกกี้เนี่ยวันนี้เราทำเป็นเนยสดแต่ถ้าใครที่จะชอบที่จะให้เป็นแบบว่าเป็นคุกกี้แบบว่าช็อกโกแลตแล้วก็เติมช็อกโกแลตเข้าไป
ค่ะ โอเค
แค่นั้นเองถ้าใครชอบที่จะเป็นแบบว่าเป็นคุกกี้ที่แบบว่าใส่พวกถั่วต่างๆ
อืม เราก็ตามความชอบเลย
แล้วก็ใส่ถั่ว ต่างๆเข้าไปนั่นไปหยิบมาถั่วอัลมอนด์
ค่ะวันนี้เรามีอัลมอนด์
เรามีอัลมอนด์ อย่างเงี้ยเราก็จะใส่อัลมอนด์เข้าไป
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้คุกกี้ของเราเนี่ย
มีความกรุบกรอบเพิ่มขึ้น
กรุบกรอบจากอัลมอนด์และมีประโยชน์มากขึ้น
โอเค
แล้วก็ เราก็ใช้วัตถุดิบชั้นดี สำหรับสูตรนะครับเหมือนเดิม จะอัปเดตที่เว็บไซต์ของเชฟนะครับครับแล้วก็คราวที่แล้วเนี่ยคนก็ติดตามกันเยอะนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี feedback ออกมาพอสมควรว่าได้กลับ
มีบางคนก็ลองไปทำดูแล้วว่ารสชาติเป็นยังไง
แล้วก็
สามารถติชมได้ค่ะ
เข้ามาในเว็บไซต์เนี่ยเราก็จะเห็นเทปย้อนหลังของรายการของเราเมื่อครั้งก่อนๆนะครับเพราะเราจะอัปเดตทันทีพอจบรายการนี้ไปแล้วปุ๊บถ่ายทอดผ่านทีวีแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะขึ้นรายการย้อนหลังไปที่เว็บไซต์ทันทีนะครับพร้อมกันนั้นก็จะบอกสูตรหมดทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ในรายการนี้เราไม่อยากจะให้ ทุกคนมานั่งคอยจดสูตรหน้าทีวีนะครับเพราะว่าทันทีที่จบรายการเนี่ยสูตรทั้งหมดเนี่ยจะถูกอัปเดตที่เว็บไซต์ของเชฟนะ
อืม
ทุกคนจำให้แม่นเข้าไว้เพราะว่าข้างในนั้นเนี่ยในเว็บไซต์จะมีข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์มากมายกับผู้ชมทางบ้าน่
ใช
มาก
สามารถไปติดตามในนั้นได้อีกทีค่ะ
ใช่แล้วใครจะแชร์ผ่าน Facebook หรือว่าจะแชร์ผ่าน Instagram นั้นเนี่ยก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้เพราะว่าเราทีมงานน้อยอ่ะเชฟขี้เกียจอัปเดต
ค่ะ อ่า
ใน Facebook ในอะไรเราก็คงจะแค่อัปเดตธรรมดาแต่ว่าหลักๆของรายการครัวอีซี่เนี่ยเราจะอัปเดตที่เว็บไซต์นี้หมด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง เชฟก็เป็นผู้ผลิตรายการเองอย่างที่บอกว่าดังนั้นเนี่ย การที่ใครที่จะเห็นว่ามันดูจะยุ่งยากอะไรไปเนี่ยขอคำติชมแนะนำมาได้ผ่านเว็บไซต์ว่า
ค่ะ
มันยากไปไหมหรือมันง่ายไปไหมหรือว่าจะแนะนำว่าอยากจะให้ทำเมนูไหน
ใช่
อย่างเงี้ยได้ไหม
ใครอยากจะแบบต้องการให้เชฟทำแบบนี้ให้ดูบ้างแนะนำมาได้เลยค่ะ
นั่นสินะมีขนมมีอาหารแบบง่ายๆทีนี้เนี่ยเรากำลังจะทำการแข่งขันกัน
ว้าว
ว่าเราจะประกวดส่งเมนู ที่ง่าย
ยังไงคะเชฟ
คืออย่างนี้ในเว็บไซต์เนี่ยจะมีกิจกรรมอันหนึ่งที่แจกของรางวัลมากมาย
ค่ะ ว้าว
เพราะว่าตั้งแต่เราเปิดรายการมาเนี่ย2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ผู้คนตอบรับเยอะ
ใช
ผู้สนับสนุนรายการก็เข้ามาเยอะแต่ว่าเราก็คงจะต้อง
่ ค่ะ
keep concept เอาไว้เราสังเกตนะว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ที่จะไปใช้ในครัว
อ๋อเราก็ต้องคัดสรรด้วย
คือไม่ใช่ว่า เราก็ต้องคัดสรรด้วยไม่ใช่ว่าผู้สนับสนุนอยากจะให้เราไปใช้อะไรเราก็ไม่ได้ใช้ตามนั้น
ค่ะ
ในครัวบนโต๊ะตรงนี้นะครับอะไรก็ตามแต่ที่เราได้ใช้จริงเราได้ใช้นะครับเราไม่ได้
ค่ะ
มาวางไว้เฉยๆเพราะว่ามันจะไม่คือเราไม่ได้ใช้มันไม่มีประโยชน์
อืม ไม่มีประโยชน์อืมค่ะ
แล้วก็เราก็จะเน้นในส่วนที่เป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปร้านสะดวกซื้อ
อืม ใช
อันนี้เนี่ยเนยก็ซื้อจากร้านสะดวกซื้อทั่วไปจากซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
่ ค่ะ
เราพยายามที่จะให้รายการของเรานั้นเนี่ยเป็นรายการที่สำหรับทุกคน
ค่ะ
ที่หาวัตถุดิบได้ง่าย
คนดูสามารถเข้าไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรแล้วเอามาทำตามเราได้
ใช่ โดยที่ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นอะไรแต่ทีนี้เนี่ยเราก็อย่างที่บอกนะว่าทางผู้สนับสนุนรายการของเรานั้นเนี่ยแล้วก็มีไอเดียมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ที่จะให้เราจัดกิจกรรม
อืม
แต่ว่ากิจกรรมที่เราจะใช้นั้นเนี่ยคือกิจกรรมการแจกของรางวัลแจกเป็นเงินสดก็มีนะครับสำหรับคนที่จะประกว
ว้าว อืม
ดส่งเมนูที่ง่ายๆนะครับส่งเข้ามาที่เว็บไซต์ในช่องของเว็บไซต์เลยนะครับตามนี้นะครับถ้าหากว่าใครนะชนะการประกวดครั้งนี้จะมีเงินสดเงินรางวัลและของสมนาคุณต่างๆมากมายในรายการและถ้าเมนูของใครได้ออกอากาศนะครับเราจะเชิญมาที่ห้องส่งด้วยกัน
ส่งเมนู ว้าว มาสนุกร่วมกันมาทำร่วมกันเลย
มาทำด้วยกันที่นี่เลยมาทำที่นี่ว่าดูซิว่าคุณทำเนี่ยมันง่ายจริงไหม
ค่ะ
อันนี้จะพิสูจน์ได้ว่า
ใช่แล้วมาชิมด้วยกัน
เมนูของเรานั้นเนี่ยสมกันแล้วที่เป็นครัวอีซี่
ค่ะ
อีซี่มากๆจริงๆนะทำที่ไหนก็ได้ใครทำก็ได้
อยากให้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ
แล้วก็อร่อยด้วย ครับแล้วเราติดตามกันดูวันนี้เราทำอะไรกันเนี่ย
วันนี้เป็นเมนูคุกกี้
พูดซะเพลอเลยนะเนี่ยเราก็ใช้แค่นี้ใช่ไหม
ว้าวแค่นี้เอง
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาลงมือทำกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ว่าเรา จะมาทำโดยใช้เวลาอันรวดเร็ว
โอเค
ดูซิว่าจะทำได้เร็วแค่ไหนสำหรับเมนูคุกกี้ทุกคนก็ต้องทำได้
และอร่อยไหมก็ต้องรอให้โซดาชิมนะคะ
และอร่อยไหม โซดาจะชิมก่อน
ค่ะ
โอเคครับแล้วพบกันช่วงต่อไปนะครับ เอาละครับช่วงนี้เราจะลองมาทำดูซิว่าเมนูของเรามันง่ายยังไงบ้างอันนี้เมนูของเราเหมือนเดิมแล้วก็มีแป้ง
ใช่ มีแป้ง
มีน้ำตาล
ค่ะ
แล้วก็มีไข่
ค่ะ
อาจจะมีเกลือมีผงฟูนิดหน่อยเป็น option นี่ตาชั่ง อ้าวตาชั่งเรามาทำอะไรเนี่ย เราไม่ได้ใช้นะเราโยนทิ้งไปเลย
ใช่นั่นสิคะ ว้าว
เราใช้แก้วเหมือนเดิมแก้วนี่คือชั่งเครื่องตวงของเรา
โอเค ใช้แก้วแบบง่ายๆเลย
ใช้แก้วแบบง่ายๆเลยแก้วทานกาแฟนะครับเทลงพื้น
โอ้เทลงพื้นเลยเหรอคะเชฟ
ใช่แล้วตรงนี้เนี่ยเราจะเจาะตรงกลางให้เป็นหลุม
อืม
จากนั้นเราไข่ใส่เข้าไป
ตอกไข่ใส่ไป
ถูกต้อง ง่ายขนาดนี้เอาไป
มาค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราจะใส่วานิลาลงไป
เพิ่มกลิ่นใช่ไหมคะ
เพิ่มกลิ่นสักนิดหนึ่งเราใส่ผงฟูลงไป
อืม
ประมาณนี้ นิดหน่อยจากนั้นเราก็เกลือเข้าไปใส่ประมาณหยิบนิ้ว
ค่ะ เหยียบนิ้ว จากนั้น
จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ไอซิ่งลงไป
ไอซิ่ง
ไอซิ่งก็ใส่ประมาณนี้
ประมาณนี้ โอ้
แล้วเราก็จะนวด
นวดค่ะ
ไปพร้อมๆกับเนยที่เราต้องใช้
ใช้เนยอ๋อค่ะ
ขอมีดกับเขียงมาด่วน
ค่ะ
คือเนยเนี่ยเราใช้อยู่ก้อนหนึ่งพอดีนะ
ค่ะ
หมายถึงว่าเราซื้อประมาณสัก300 กรัม
ค่ะ
ประมาณนี้นะเราใช้เนยทั้งก้อนเลย
อ๋อใช้ทั้งก้อนเลย
เราจะสับนี้ไว้ก่อน
ค่ะ
เรามานวดตัวนี้ก่อนนะ
ถ้าใครจะไปทำตามนี่เราต้องทำตรงนี้ให้สะอาดด้วยใช่ไหมคะเชฟ
นี่คือเป็นโต๊ะหินอ่อน
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะทำการนวด
อืม
เข้ากัน ช่วงนี้เราเนยลงมาเลย
ค่ะ เราค่อยๆได้ไหมคะ
บางส่วนฮะโอเค
นี่ค่ะ
คือวิธีการทำ คุกกี้แบบง่ายๆซึ่ง
อืม
เขาเรียกว่าง่ายจริงๆนะคือแค่ขยำรวมกันอย่างนี้
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะเชฟที่โซดาเห็นการทำคุกกี้ แบบ
คือจริงๆแล้วเนี่ยแบบเนี้ยแบบจังๆแตกต่างจากคนอื่นที่เขามาปั่นๆธรรมดานะเหตุผลเพราะว่านี่คือวิธีการแบบทำแบบ
จังๆเลย ค่ะ
โบราณ
ง่าย
แบบโบราณ มาใส่ลงไปอีก
ค่ะ
เนยนะครับจะจับตัวเป็นก้อนๆกับแป้ง มาใส่มาให้หมด
อืมค่ะ
คุกกี้เนยสดด้วยวิธีการทำแบบนี้จะได้รสชาติที่อร่อยมากๆทีเดียวละ สังเกตว่าแป้งมันจะเย็นๆแต่ว่าอาจจะเลอะมือหน่อยนะในช่วงนี้ตักแป้งมาใส่ตัวนี้อีกนิดนึง
ค่ะ ปริมาณไหนคะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
เห็นว่าที่มันเละๆเทะๆเมื่อกี้เนี่ยมารวมกันเป็นก้อนเดียวกันแล้ว
ใช่
เห็นไหมเราเห็นเนยเป็นก้อนๆอยู่แล้วก็ขยี้ให้มันเป็นชิ้นๆแหลกอย่างนี้
อืม
แค่นี้เอง
แค่นี้เองเหรอคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
นี่คือคุกกี้แบบโบราณ
อือหือรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวสดาจะรอชิมนะคะ
รอชิมนะ โอเค เห็นไหม ทีนี้ เราจะ
หลังจากนั้น
ทำปั้นกันก้อนแล้วก็อบเลย
ปั้นก้อนๆ กลมๆ
จากนั้นเนี่ยแปะลงไป
แค่นี้ ว้าว
ถ้าหากว่าดูมันจะชื้นๆไปหน่อยแล้วก็
ก็เอาแป้ง
เอาแป้งตบๆเข้าไป
อืม
สำคัญคือเนยต้องเย็น
เนยต้องเย็นอ๋อ
เนยต้องเย็นเนยต้องเย็น
เพราะอะไรคะเชฟ
เพราะว่า ถ้าเนยไม่เย็นปุ๊บเนี่ยมันจะละลาย
งั้นเราก็รอนานมากไม่ได้นะคะ
ใช่เราต้องรีบทำทันที
โซดาขอแตะแป้งว้าว
นุ่มไหม
นุ่มนิ่มมากค่ะ
เอาอัลมอนด์มา
ค่ะ
วางตรงนี้
นี่อัลมอนด์ตกแต่งหน้าด้วยอัลมอนด์
ตกแต่งหน้าด้วยอัลมอนด์
โซดาขอเป็นคนตกแต่งค่ะ
ฮะมาดูซิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
ใช่ที่เหลือต้องลองชิม
แปะลงไป
ถ้าใครชอบเป็นท็อปปิ้งตัวอื่นก็ได้แล้วแต่เลย
โอเค
โอเค ซี่
โอเค easy จริงๆเลยมาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างมา
ว้าว
เตาอบของเราอยู่ตรงนี้พร้อมแล้ว เอาเข้าอบเลย ทีนี้เรา warm เตาที่180องศาแต่เราอบจริงเราจะอบที่ประมาณ160อุณหภูมิของเตาอบเวลาเปิดเตาอบมาเนี่ยมันจะอุณหภูมิมันจะ
อบนานไหมคะเชฟ ค่ะ
drop ลงไปประมาณสัก20 องศา
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องชดเชย
เหมือนกับ
ใช่
ทำให้มันร้อนเพิ่มขึ้นก่อน
ใช่เรา warm ไปเลย180 190 แต่ว่าพอเราเอาคุกกี้ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยให้เหลือแค่160พอ
ค่ะ อ๋อใช้เวลาอบประมาณเท่าไหร่คะเชฟ
ครับ ประมาณ25นาที
25 นาทีโอเคเดี๋ยวมาดูกัน
เอาละครับตอนนี้ลองดูซิว่าเราเนี่ยอบคุกกี้มาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ถึงไหนแล้วว้าว
ตอนนี้ประมาณ20นาทีนะโอเคแล้วนะเพราะว่า
20 นาทีนี้ตอนนี้ได้แล้วใช่ไหมคะเชฟ
ได้แล้วดู
น่าทานมากๆเลยอ่ะ
คุกกี้เราเปลี่ยนสี อย่างนี้เนี่ย
เชฟคะเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันได้แล้ว
ดูจากสีที่เปลี่ยน
สีที่เปลี่ยนประมาณยังไงคะถึงจะได้
สีมันจะเป็นแบบว่า turn แบบ brown
บราวน์
แบบนี้
น่าทานมากๆ
ง่ายๆเห็นไหมคือมันเป็นอะไรที่
มันง่ายจริงๆค่ะเชฟ
มันง่ายจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เอามาวางใส่ตะแกรงอะไรก็ได้
ไม่น่าเชื่อเลย ทำง่ายๆอย่างนี้เราสามารถทำให้เป็นของขวัญ
ใช่
วันปีใหม่วันวาเลนไทน์อะไรก็ได้เนาะ
ได้หมด นี่
เดี๋ยวโซดาจะทำ
ดูนะเนี่ยว่าใครอาจจะไปทำขายก็ยังได้เลย
นั่นสิคะ
ต้นทุนมันต่ำมากเลยบอก
ว้าว
เพราะว่าคุกกี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเบสิกมากๆเรามาวางบนนี้ให้มันเย็นเร็วๆ
แล้วมีวิธีการเก็บไหมคะเชฟ
ก็เก็บใส่ขวดโหลหลังจากที่เย็นแล้วถึงเก็บนะเพราะถ้าเราให้มันร้อนๆเนี่ยเราเก็บตอนเนี้ยมันก็จะเหมือนกับว่ามันจะนุ่มไปซะเก็บอยู่ในภาชนะที่คือปิดสนิท
อ๋อ เหมือนสุญญากาศหรือเปล่า
ก็เหมือนกับว่าเราเหมือนกับเก็บถั่วทั่วไป
ไม่ให้โอเคได้
ที่ว่าไม่ให้
ไม่ให้ลมเข้า
นั่นแหละคือถ้าพูดภาษาบ้านๆก็อย่างนั้น
ค่ะ
ดูนะตอนนี้หน้าตาคุกกี้โอเค เดี๋ยวรอ
หน้าตาสวยด้วย
ให้เย็นนิดนึงแล้วค่อยมาชิมกัน
ค่ะ
ถามว่าเคล็ดลับในการทำคุกกี้แบบนี้มันอยู่ตรงไหน
ค่ะ ตรงไหนคะเชฟ
แน่ๆคือสูตรของเชฟเนี่ยอร่อยแน่นอน
ใช่ค่ะ
อันที่หนึ่งสองคือวิธีการทำ
วิธีการทำที่เราได้ทำให้ดูไป
ใช่วิธีการทำนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเราทำคุกกี้เนี่ยเราก็จะต้องใส่ใจกับคุณภาพของวัตถุดิบ
อื
ยิ่งวัตถุดิบคุณภาพดีเท่าไหร่
ม อย่างเช่นเนย
เช่นเนยเราใช้เป็นทางนี้คือใช้เนยที่คุณภาพดี
ค่ะ
เราไม่ได้ใช้เป็นมาการีนนะครับเป็นเนยสดืจริงๆแล้วแป้งที่เราใช้นี่เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์แป้งที่นำเข้าจากฝรั่งเศสจริงๆแล้วเราใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะวานิลาเนี่ยหาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ต
อ ม อืม
แนะนำให้ใช้เป็นวานิลาที่มาจากธรรมชาติ อะไรก็ตามแต่ที่ใช้วัตถุดิบดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะออกมา
ทุกอย่างออกมาจะดี
มันจะดีไปเองแล้วก็อัลมอนด์ที่เราใช้เราก็ใช้อัลมอนด์ที่อันนี้มาจากแคลิฟอร์เนีย
อืม
เป็นอัลมอนด์ที่
เม็ดสวยด้วยใหญ่ด้วย
เม็ดสวยลูกโตๆแต่ถ้าใครทำที่บ้านนะตอนโปะตรงไปเนี่ยเราใช้ถั่วเป็นแมคคาเดเมียหรือจะใช้เป็นถั่วอะไรก็ได้ตอนนี้มันคงจะเริ่มอุ่นแล้ว
เม็ดมะม่วงก็ได้ ว้าว
เราคงเริ่มชิมได้แล้วตอนนี้ลองดูว่าคุกกี้ทานตอนร้อนๆแล้วเนี่ยมันจะอร่อยยังไง
เราจะชิม อืมหอม
มันหอมไหมหอมเนย
หอมเนยมากๆค่ะขอบอก หอมแล้วกรอบแล้วก็ข้างในก็จะมีความร่วน มัน
เหมือนญี่ปุ่น
อือหือ
นั่นไงอ่ะเอาไป
อร่อยหอมมากค่ะเชฟ
ตอนนี้มา คือตอนนี้มันยังซอฟต์ๆอยู่เพราะมันออกมาใหม่
ใช่ตรงกลางมันจะมีความ
แต่ว่าพอเราสักพักหนึ่งตอนเนี่ยตรงไปนะอ่ะ
มันจะตรงปลายมันก็จะกรอบแบบนี้
อีกสักพักหนึ่งจะเป็นอย่างนี้หมดทั้งอัน
ไม่หวานมากแล้วก็หอมเนยแล้วก็ อร่อยค่ะ แต่ คนอื่นจะว่ายังไง
นั่นดินะ ช่วงต่อไปนะครับจะเป็นช่วงของ เชฟท้าชิม ไม่รู้ว่าจะให้ผ่านหรือไม่ผ่านก็ไม่รู้สินะ
ก็ต้องรอลุ้นกันดูแต่สำหรับโซดาให้ผ่านค่ะ
ทีเนี้ย ผ่านไหมผ่านไหมเชฟก็ผ่านนะหวังว่าผลตอบรับก็คงจะออกมาดีเรามาดูกันซิว่า น้องกิฟเนี่ยเขาจะได้ผลตอบรับจากประชาชนที่รอชิมคุกกี้ของเชฟอยู่เป็นยังไงบ้างนะครับ เราติดตามดูว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
หรือไม่
ครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ ในช่วงเชฟท้าชิมนะคะ กับกิฟซี่ครัวอีซี่ที่ไหนก็ทำได้แบบ easy มากๆ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันที่ย่านปทุมวันเหมือนเคยค่ะ ตอนนี้ก็ผู้คนมากมายเลย เราก็จะมาท้าชิม คุกกี้นะคะที่ทำมาจากเตาอบขนาดเล็กที่บ้านทำง่ายๆ สบายมากๆเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นคุกกี้ที่ทำมาจากเตาอบทำง่ายมากๆนะคะ โดย Chefgio ของเราเนี่ยนะคะนี่ชิมนิดนึงว่าผ่านไหม
ก็รสชาติก็โอเคครับผมกลมกล่อม
คะ
ผ่านครับผม
ผ่านค่ะ อร่อยนวลนะ ผ่านค่ะ ไม่หวานมากอร่อย
ดีครับ
ไม่หวานมาก หวานน้อยไปหน่อย แต่ไม่ชอบหวานมากไง เอาแล้วตีกันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ ขอทำหน้าฟินให้กล้องนิดนึง
ไม่หวานครับสำหรับคนที่แบบกลัวอ้วนครับว่าโอเคครับ
อร่อย ไม่ค่อยหวานมาก
อร่อยค่ะ คือถ้าไม่หวานเกินไปก็อร่อยค่ะ ผ่านค่ะ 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 หมดอีกเช่นเคยนะคะ โอ้โห ถ้าเกิดว่าน้องกิฟเป็นเชฟเนี่ยนะคะ ต้องภูมิใจมากๆเลย เพราะว่าทุกคนที่ปทุมวันเนี่ยนะคะ ชอบฝีมือเชฟกันเกือบทุกคนเลยค่ะที่ได้ชิมนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณ Chefgio ด้วยนะคะ ที่ยังคงทำเมนูที่อร่อยแล้วก็ทำแบบง่ายๆ easy easy มาฝากผู้ชมแล้วก็ทุกคนที่เราจะให้ไปชิมด้วย พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ว่าเราจะไปชิมที่ไหน ติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย
อ้าวเป็นไงบ้าง
อื้อหือโดนใจมากเลยค่ะเชฟ
ยังอร่อยอ่ะ อันนี้ต้องกินกับชา
ว้าว
อ่าชาเออร์เกรย์
โอเค
คุกกี้กับชาร้อนๆเนี่ยมันจะเข้ากันดี
ค่ะ
ลองชิมดู
ก่อนหน้านี้โซดาก็กินไปเพียวๆ
ตอนนี้ กรอบละ
กรอบแล้ว
อืม อืม อืม
อืม
ก็ไม่น่าแปลกใจนะว่าคนที่ชิมเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นคุกกี้ที่แบบว่าอร่อย แล้วก็
ค่ะ
หลายคนก็คงจะติดใจหลังจากที่มีการชิมไปแล้วนะครับใน ช่วงของพิธีกรภาคสนามในช่วงของเวลา
แล้วได้เห็นวิธีการทำแล้วจะได้รู้ว่ามันง่ายแล้วออกมาอร่อยขนาดนี้ต้องไปลองทำนะคะ
มันง่ายมันง่าย ถูกต้อง กินกับชาเออร์เกรย์เนี่ยเข้ากันนะ
มันเข้ามากๆเลย
มันจะดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าช่วงนี้เราจะทานคุกกี้กับชา ก่อนที่เราจะทานอาหารเย็นนะครับ
ค่ะ
เราถึงบอกว่า เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ทุกคนควรจะทำกันได้แน่นอนว่าคุกกี้นั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในเมนูของครัวอีซี่ที่จะอีซี่ตลอดกาลและทุกคนเนี่ยจะต้อง ชอบ ในรสชาติของคุกกี้ดูนะวิธีการทำแบบนี้มันถึงจะได้รสชาติแบบนี้มันถึงร่วนแบบนี้เพราะว่าวิธีการทำของเรานั้นเนี่ยเป็นวิธีการทำแบบโบราณ
ชอบมากๆค่ะ อร่อยมากค่ะ
แล้วก็ใช้คุณภาพของค่อนข้างจะดี เชื่อว่าถ้าหากว่าใครทำนะครับแล้วก็เก็บไว้ที่บ้านแจกเพื่อนเป็นวันของขวัญวันเกิดหรือไม่ก็เอาไว้ทานเองให้คนพิเศษก็ได้ใช่ไหมแล้วนี่ก็
ให้คนพิเศษได้
สงกรานต์ผ่านมาแล้วไปที่ไหนมาบ้าง
ใช่ค่ะ ไปเที่ยวกันมาสนุกสนานแล้วก็อย่าลืมนะกลับมาทำขนมให้คนที่รักทานได้นะคะ
ได้พบกันอีกครั้งนะครับในสัปดาห์ข้างหน้าซึ่งเราคงจะนำเมนูที่อร่อยแล้วก็ง่ายง่ายทุกๆครั้งที่ทำกับครัวอีซี่นะครับสำหรับสูตรต่างๆและของรางวัลต่างๆที่เรามีการแจกกันนะครับแล้วก็คงจะไปดูจากเว็บไซต์ในเว็บไซต์นี้ก็จะมีของแจกมากมาย
ค่ะ ติชมในนั้นได้เลยนะคะ
ได้คราวหน้าเนี่ยยิ่งมีของแจกเยอะ
ว้าว
คราวหน้าเราทำอะไรนะเราทำคัพเค้ก
ทำคัพเค้กเหรอคะ
ใช่คราวหน้าเราทำคัพเค้กกล้วยหอม
เดี๋ยวลองมาดูกันว่าง่ายไหม
รายละเอียดสลับสูตรขนมในการทำให้เตรียมวัตถุดิบล่วงหน้านะครับอยู่ในเว็บไซต์นะครับแล้วก็สำหรับคนที่กำลังมองหาขนมง่ายๆที่จะทำอย่าลืมติดตามรายการนี้นะครับครัวอีซี่ by Chef Gio นะครับผม Chef Gio และน้องโซดาคนสวย
ค่ะ
ขอตัวลาไปทานคุกกี้กับชาของเราก่อนดีกว่า เชียร์
Cheers
อ๋อ ทำไมรายการมันง่ายอย่างเงี้ยเนาะ
สุดๆเลยค่ะ
คือว่าอร่อย